ดูคนชอบซอยเนี่ย ชอบซอยหอม
ซอยยังห่างเลยเนี่ย
ซอยที่ดี
หนูไม่ชอบซอยที
เดี๋ยวเราเตรียมเครื่องไว้ยำกันนะคะ คนละยำ
น่าจะไม่ใช่หนูแล้วหนูไม่ยำ
อ้าว
นี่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 
อย่าพี่ไม่แกะให้อ่ะ
นี่ นี่นี่ นี่ยายา
เดี๋ยวแกะให้มัน
อุ้ยพี่เปื้อนวะเนี่ย
พี่เปียก
มาดิ
เนี่ย
นี่เสื้อใหม่ครับ อันนี้คือเสื้อใหม่ครับนี่นะเดี๋ยวจะไม่รู้นะครับวันนี้น้องมดใส่เสื้อใหม่ กายังไม่ติด เดี๋ยวเราแกะกาออกพอใส่เสร็จก็แกะกาออกครับเดี๋ยวมันเปียกพอจะใส่ใหม่ก็กาติดเหมือนเดิมครับ ใช่ไหม
อือฮึ พี่เอาออกดิ
ไอเสื้อหดๆอย่างตัวละกี่บาทเนี่ย
ไม่รู้ ถามเจ้เลย
ฮะ บอยไอเสื้อหดๆแบบนี้ตัวละกี่บาทเนี่ย
แล้วก็บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
แล้วก็บาทนี่เขามีบนหน้าที่ทำไมนะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
จังไหนจังไหนนะ
มามาตายแล้ว
และอะไรเนี่ย
ผูกโบแล้วพี่จะแกะทำไมเนี่ย
อ๋อ ไว้ผูก มันตัดออกเลยไหมอ่ะ
หนูก็ว่าอยู่ทำไมมันอะไรว่าโยงยาได้หมด
ตัดออกด้วย
เจ๊
อย่า
ทำไมอ่ะมัน
อย่าตัด
มันลุงพลัง
อย่าแกะ
มันมันเป็นโบก็ตายมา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 กัน
อืม
อย่า เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าโดนคอ เอาเรียกมาดี
อะไรมาให้ไหม อืม
มัดดีดีดี
ดึกให้มันกันก่อน
<laughs> โอ้โหดึงอ่ะ
ๆมาดีๆ อย่าโดนคอ คนลุก อย่าโดน
อะไร อะไรไปก่อนแล้ว
ไม่เอา
อะไรดูสิหน้าดูสิหน้าดูไอ้กล้องนี่
มันจะก็เดียวไม่ชอบอย่าโดน
ดู แก้วแก้วแดงมาเลย
อย่าโดนหนูไม่ชอบ
จะมัด
พี่หนูต่อยนะนะโดนหลังเนี้ยอย่าโดนนะ
ไอ้เจ็บมันมาต่อย
หนูไม่ชอบ
ต่อยพี่กับท้องปัง
เอา
พี่ยังไม่โดนอะไรโดน
อย่าโดนนะ โอเค โอ้แล้วโบพี่อะไรอย่า
หอยเหี่ยวเหมือนคนมัดเลย
อย่า
ดูด้วยหันขาใครด้วย
พี่ดูโบดิ
โอ้โห
อย่า
ทำไมมันเป็นกันนะ
หนูไม่ชอบมันจะต่อย
เดี๋ยว
โอ้โห อย่า ขอร้องมันขนลุก อย่า อย่า เดี๋ยวไปนอนละเมอ
โอ
แม่ติ้ ต่อยเดี๋ยวปัก
อย่า รองเท้าพ่ออี อ่ะดิ
ชุดอย่างดีเลยเท้าดิ
ดีฮะท่อนบน
ไอ้มันมันหันตัวไปมั้ง
นะ
เออ
ไปทำปลาเอาน้าทำเนี่ยลืมขอโทษขอโทษ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ตอนตอนทุบเลยนะตอน
ขอโทษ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 
เอาพริกไปล้าง คัดแยกพริกเลยนะเอาพริกที่มันสดๆใหม่ๆไป
เดี๋ยวเราจะลวกเห็ดกันนะคะ
ยกเร็ว เอาที่มันสดๆใหม่ๆนะ
สภาพเมื่อไหร่จะสดจะใหม่อะไรเหี่ยวแห้งมาคนให้มาเลยนะ
กางเกงกสิกรมา
ฮะ
กสิกรมา
มาร้านเหรอ มาทำอะไร
ของนี่พี่ไง
เออตรงนี้ แต่ตอนนี้ใช้บัตรเครดิตไป ตรงนี้เยอะหรอ
ขยันรูดไม่ขยันจ่าย รูดปื๊ดรูดปื๊ด รูดเพลินเลย
ใช้ช่างเหมือนใช้ตัวเองเลยอะ
รูดอ๋อแล้วรูดไปได้ล้างพริก
ไฟแนบเลยน่ะ
เห็ดสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราเห็ดขึ้นกันเลย ว้ายเอาหมดเลยป่ะวุ้นเส้นอ่ะ
พี่ใส่ขนาดนั้นเราก็น่าจะหมดแล้วล่ะ
เราจะกินกันหมดเปล่า
นั่นสิ พี่ตัดบ้างวะน่ะ
เถอะ จะตัดกันแหละ ชอบสั้นๆไง
อืม มันยาวแล้วมันพันคอพี่
สาวยาก
<laughs> มันสาวไม่ไม่เป็นสิทธิ์สักไม่ไม่จบไม่สิ้นสักที
เดี๋ยวเราจะลวกวุ้นเส้นกันนะคะ ชึบ สุกแล้วเดี๋ยวเราขึ้นเลย เดี๋ยวเราใส่ถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลวกหมู
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะมาตัก
ตอนหมูมันลงไปมันเยอะกว่านี้นี่นะ
ทำไมมันเหลือแค่นี้ล่ะ มันกระจายหมด
แล้วค่อยเอาขึ้นใหม่ ลวกกุ้งก่อนได้ไหมเดี๋ยวค่อยเอาน้ำไปเท
เดี๋ยวเราจะมาลวกกุ้งต่อนะคะชุบ กุ้งก็จะเอาแบบ มันสุกนิดๆไม่ต้องสุกมากเดี๋ยวมันแห้ง เดี๋ยวเราจะตักออกนะคะชุบ
มีหมูด้วย
ลวกหมูเอ้ยลวกกุ้งแต่มีหมูด้วยนะ ใส่จาน เดี๋ยวเราจะตำน้ำยำกันนะคะ
อะไรติดเนี่ย อ๋อ
ไฟ ตำตำตำจะตำตำ
ยังไม่ได้ตำเลย
อ๋อเหรอ
พอแล้วเดี๋ยวเผ็ด เด็กน้อยกินไม่ได้
ใช่
พี่ยิ้มพี่ดูเล็บหนูสิ
เหลืองพี่ว่าจะไปอยู่
หนูไปจับมา
คนตำตำแซ่บซะด้วยอ่ะ ล้างสามบ้านแปดบ้านเลย
โอเค เราไม่ต้องตำละเอียดมาก นี่เราก็ตักพริกใส่ลงไป
ตอนปลาใส่นี้ปะใส่ครก จะได้เท
ได้ใส่ไหนเนี่ย เออ เราก็ใส่ผงชูรส แล้วก็บีบมะนาวด้วย
ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันร่วง
ไม่มีจะร่วงแล้วนะ ใส่น้ำตาลนี่ไหม
ใส่ใส่ ว้าว
ตัดหวานนิดหน่อย
ไม่นิดนะพี่อย่างเงี้ย ได้อยู่ใส่น้ำปลาร้า ที่กินใส่น้ำปลาร้าเนี่ย
ใส่
บอกไว้ก็ถามก่อนเผื่อไม่ อันนี้
ใส่ไหม
พอ
ใส่มันจะได้นัวๆแล้วขาดอะไร
ขาดความอร่อย
อืม
<laughs> ยังไม่ได้ชิมเลยชิมก่อน
รสชาติเป็นไง
อืม
อืมเนี่ย
ยังไม่ได้กิน
ได้อยู่นะ
ใส่อะไรอีกบ้าง
เหมือน
น้ำปลา
อืม เหมือนมันอ่อนน้ำปลาไปนิดนึง
บ้า ชิมอิ่มอ่ะ
ใช่ เป็นไง อืมมันพอดีแล้วนะ อืม
นี่เราก็ทำน้ำยำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาเครื่องใส่
เดี๋ยวเราจะมายำวุ้นเส้นกันนะคะนี่
นี่เราก็ใส่เส้นลงไป เฮ้ยเอามาใส่ดิ
อืม อร่อยอ่ะเดี๋ยวเราจะใส่หมูกับกุ้งนะคะใส่ลงไปเลยนะคะปุ๊บ
หมูติดหมูติด ห้ามเหลือ
แล้วก็ใส่นี่
อะไรอันนั้นคืออะไร
ใช่ไหม อันนี้เป็นปูอัดนะคะนี่แล้วก็ใส่ปาก
ไม่ใช่ใส่หม้อ
เดี๋ยวเราจะใส่ปูอัดกัน แล้วก็เห็ด แล้วก็ มะเขือเทศ อันนี้เราจะใส่หอมที่เราซอยไว้นะคะ แล้วก็หอมผักชี
ไปมาเต็มหม้อเลย
แล้วก็จะคนคนโคเลโคเลโคเล
กินได้ทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย
เดี๋ยวกินไม่หมดแล้วแจก
ชิมอ่ะ
รสชาติเป็นไง
อืมคือกินดีกว่าหยอก
อะไรไปตามจำส่วนไม่ได้
โอเคเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราใส่จานกัน
เอาไง
ครึ่งหนึ่ง อ้อนจังเลย มีน้ำไหม ขาดแค่น้ำมาก
ให้ใครนะ
ของเราไง อันนั้นก็เดี๋ยวใส่ถุงแบ่งให้ก่อน เสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันดีกว่า อือหือ ฮะ ไม่ เป็นอะไรเนี่ย พี่เอายาไปให้แม่นี่
คิดว่าจะคว่ำอะไรพี่
แหม
เจ๊
What อะไร
ช่างขอล้อเรียนพี่เมื่อกี้
พี่เคลียร์ตูดมาแล้วก็ยืนปิดปากหมด
เจ๊
บอกไฟไม่ได้ทำไมไม่ไม่ไปสับขันเอาแอร์ลงก่อนปิดแอร์ลงก่อน
ไม่ทันแล้วพี่
ทำไมหนูเห็นมือเกาอย่างนี้
ไอ้โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยทำอะไรกันแบบนั้น
โอ๊ยต้องทำไม
มันปวดแรงบิดนะมันนักตึกเลย
อืมต้องเหรอ ต้องเหรอ
เจ็บเจ็บไม่ตั้งใจมันปวดอ่ะเอ็งไม่ปล่อยอ่ะ
อืม ใช้อะไรแม่งยากเย็นจริง
เอ็งไม่ปล่อยทีมันนักกึกกึกมันปวดอ่ะ
ก็ใช้ยากอะ
ไป
เอาช้อนมา
ทีแรกไอ้ปล่อยทีสองไม่รู้โดนตรงไหน มันปวดเลย ปวดเลยหู เมื่อคืนนี้ก็รอบนั่นไว้นอนอยู่ ก็ตกหมอนปวดหลังเลย
แก่แล้วเงี้ยต้องทำใจ
พี่หยิบซอสให้หน่อย
จะเลิกร้องไหมเนี่ย
ซอส
อันนี้มันใช่ช้อนเหรอ
ภูเขาทอง
พูด
แม่งแก่ตาก็ไม่ดีอีกอะ ถูกต้องครับ
แก่แล้วตาไม่ดี พี่กินเยอะๆจะได้อ้วน
เดือนนี้ตังค์ไม่พอใช้
เอาให้เด็กหมดอ่ะพี่
อืม พี่ไปปวดหัว พี่ไปนู่นพี่ใช้ตังค์แค่แค่ รวมอาหารรวมแบบกินกองกลางด้วยอ่ะ น่าจะสองพัน แต่ค่าน้ำมันอ่ะสามพัน
ยาวเป็นกิโลเลย
เดี๋ยวหนูบอกให้พี่ตัดถ้าพี่ไม่ตัดนะยิ่งนี้
อืม
อะไร
โอ้ยอร่อย
ไม่เผ็ดเหรอ
เออเนี่ย ที่พี่ไปที่โรงพยาบาล พี่บอกฟังไว้อ่ะ ที่ไปกินซูชิอร่อย
เขามีอาหารด้วยใช่ไหม
มีอาหารห้องพัก
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปิดดูไปดูก่อนเผื่ออยากไปเที่ยว
มีหนุ่มปะ
อืม ถ้ามีเรื่องหนุ่มถึงจะน่าไป
ไม่ต้องไปแล้ว
มันไม่ต้องมีอะไรแรงแรงดึงดูดไง
คนร้านกาแฟมาคนนึง
อืม กุ้ง
สวยปะ
สวย
ขาวปะ
ขาว
ตีปะ
อืม ตัวสูงหน่อยหนึ่ง ผู้หญิง
โหขนาดตัดมางั้นอะ
อืม
ดีทุกอย่างเลยอะแต่อย่างเดียว
มีผัว
พูดไทยไม่ได้
โอ้โห เจ้าของหน้าตาดีด้วย
อืมหล่อเลย
ปะ
ของหล่อเลยละ จกดิน
พี่จกดินหรือ
ไม่รู้อะ อะไรจกอะไรพี่จกหมดอะ
อืม
ไม่เห็นพี่ชอบจกพวก
อะไร
ข้าวเหนียวอะไรเงี้ย
อืม
อืม อืม อืม พี่ยังชอบจกเลย จกตับด้วย
อืม
พี่เขาจกมากันตับหมดแล้วจกอย่างอื่นกัน
จกอะไร
อืม
นัวดีนะ
อืม
ปลาร้าเขาอร่อย
อร่อยนะ ไม่ไม่ใช่ปลาร้าหรอก ฝีมือเขาทำทำอร่อย
เนาะ
อืม
คนละยำไง พูดถึงอร่อย
ใช่วิธีอร่อย
อร่อยทุกอย่างเลยอะวันนี้ดูว่าหนูหิว
ใช่ ซอสก็อร่อย
อืม
ขอบคุณครับ
เอ็มแล้วนะ
อืม นี่ปลาตกมาแล้วครับ
กินจะอิ่มอยู่ละ
อืม
กินจะหมดอยู่ละ
ลืมบอก
เป็นปลาช่อนที่ตกมาได้นะคะอืม
เราจะนำลึก
ใช้เหยื่ออะไรบอกดิ
ใช้เหยื่อนักล่าหน้าหมี
อือหือ
ดูไซส์ตัวดีซะด้วย
ใช่เหรอไม่เห็นมีไปซื้อตลาด
หวานแหละสงสัยกลัว กลัวหัวแตกแน่เลย เพราะว่าพี่สั่งไว้อยากกินปลา
เอ็งอยากกินอะไรพี่ต้องหาเอามาให้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็อะไรดาวก็เดือนพี่ก็หาให้ได้ เอาปะ
อยากกินยานอวกาศ
ได้ พี่หาดาวให้เองไปผ่อนเองกัน
เดือนอะ
อืมก็ผ่อนเป็นเดือนไง ดาวให้แล้วผ่อนเป็นเดือน
หนูบอกว่าอยากกินยานอวกาศ
อืม
พระอาทิตย์ได้ปะ
ได้
พระจันทร์อะ
ได้
ดาวหางอะ
เฮ้ยหน้า จันทร์พาไปหาพระพระจันทร์
มนุษย์ต่างดาวอะ
มันเอาจันทร์ทุก ไปมาแล้ว
อืม
เปลือกโลกอะ
หืม เปลือกโลกพี่รับย้ายอยู่รับย้ายเปลือกโลก
แมกมา
คืออะไรอ่ะ
รู้จักแมกมาเหรอ
อ๋อไอแม็กกินละม่า
อืม
คืออะไรวะ
ไม่เจอแล้วเนี่ย
ไปเรื่อย
คืออะไร คืออะไรแม็กแปลว่าสุดใช่ไหม สุดมาม่า อะไรอ่ะ
แม่งกินได้ไงวะ
ทำไมอ่ะ
สรุปแมกมาคืออะไร
ถ้าไปแปลตรงศัพท์อะนะ ภาษาอังกฤษอะมันมัน มันแปลได้หลายอย่าง
อาการเยอะแท้
อ้าว
อืม
อาการตอนนี้เยอะแท้
เอาพูดมารอฟัง
อืม มันอาจมันมันอาจมันอาจจะไม่ได้แปลตรงตัวไง
อืม
แม็กมาก็อ่านมา
มาใหม่เลย
มาม่าเต็มเงี้ย สุดของมาม่า
มัวสุด
มันเกี่ยวอะไรกับมาม่าวะเนี่ย
อ้าวก็มาก็มาม่าไง
แมกมาคือของเหลว ของเหลวที่อยู่ใต้เปลือกเนี่ยอยู่ใต้พื้นดินเนี่ย
อืม น้ำ
ไม่ใช่น้ำแมกมา
เออมาเถอะ
เอออ่านภาษาพี่ยังไงวะตอนให้เขาตอนเรียนไม่ยอมเรียน
ๆอืม เวลาเขาให้เรียนไม่เรียน โคตรอิ่มอ่ะ
หนูอยากเห็นการโลกอ่ะ
ไปไหนแล้ว
หืม
การโลก
โลกประสาท
คืออยากเหยียบพื้นที่อยู่บนดวงจันทร์อะ
ไปอาจารย์ไม่เก็บปะเออมีประโยชน์มั้ง
ใครกินอิ่มที่หลังล้างจาน มีคนอิ่มที่หลังนะคะเดี๋ยวเรา ได้ล้างจานแล้ว
กินให้หมดโหมมมาก
ทำไม โอ้โหไหนอ่ะ ไม่ได้พลาดทีริ้ว
แล้วพี่ให้หนูเรียนทำไม
พี่ไม่ได้ให้เคลียร์เลงเคลียร์เลงเนี่ย ไปกินข้าวแล้วนอนต่อ ง่วง
อืม